ฮัลโหลสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับน้องไหวมะเขือม่วงนะครับผมกับกับช่องไม่ไหวบอกไหวชาแนลนั่นเพื่อน วันนี้เรายังอยู่กันที่หน้าเว็บ sand ยี่สิบสี่ h dot com นะครับกับเกม Three Monkey นะครับผมเกมลิงสามตัวเหี้ยแต่แม่งการ์ตูนแม่งอนิเมะน่ารักชิบหายเลย โอ้โหแม่งเปิดมาเจอแบบสามช่องนี่คือแบบกูใจหายเลยอะ คือโอ้โหคือเอาตรงคือแบบสามช่องนี้โอกาสแม่งคือยิ่งน้อยอะแตกยากอะแต่แตกยากแค่ไหนคือแม่งกูอยากลองแบบ
焼酎も飲みたいな。
bet max bet max เท่าไหร่ bet max คือสี่ร้อยห้าสิบหรอหูแม่ง แสดงว่าแม่งคือแตกยากหรือเปล่า
いい温泉だね。
auto วะ ห้าสิบตา มาจัดมา งบสองแสนห้านั่นเพื่อน
よし。イエーイ。
ก็ปั่นไปเรื่อยๆแหละอะ อะไรยังไง จัดมาครับผมแตกแล้วมา
どうなるのかな。
อะไรยังไงวายเข้า อีอื้อหือแม่ง อะไร
楽しかった？
สามพันเอ็ด พอได้อยู่นะแม่งคือแบบอารมณ์แบบสามช่องคือแบบเปิดมาแล้วสยองไงคือแบบสามช่องแม่งโอกาสเข้ามันน้อยไงเพื่อนแต่ว่าเออมาขนาดนี้คือเล่นเล่นเยอะเหมือนกันนะเล่นไปหลายรอบเหมือนกันแต่ว่ายังคงแบบ ยังคงลงไม่เยอะอะระบบยังดูดไม่เยอะอะ เพราะว่าอัตราการได้กับอัตราอัตราเสียแม่งคือแบบมัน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 อะไรเขาเรียกว่า balance กันอะ แม่งอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแต่เสือกพูดภาษาอังกฤษกูกระแดะชิบหาย
よし。イエーイ。よし。イエーイ。よし。
คือวันนี้แม่งมีแต่เจ๊งกับเจ๊งอ่ะเพื่อนๆคือแบบแม่งกูเล่นสามเกมแม่งกูก็ขาดทุนไปสามเกมเนี่ยคือวันนี้คือดวงไม่ดีเอาตรงคือแบบ แม่งวันนี้กูก้าวเท้าอะไรออกบ้านวะแม่ง
いい温泉だね。
จัดอีกสามสิบ สามสิบสุดท้ายแล้วเพื่อนถ้าไม่ได้นี่คือแบบถ้าไม่ถึงสองแสนห้าก็ก็พอเลย คือหมดใจอ่ะวันนี้คือวันนี้คือหมดใจแล้วคือแบบวันนี้ไม่ค่อยได้คือมันไม่ค่อยได้ก็ต้องหยุดอ่ะเพื่อนถ้าฝืนเล่นต่อแม่งก็มีแต่เสียกับเสียใช่ป่ะคือแม่งการพนันนะเนาะก็อย่างที่บอกอ่ะคือแบบเขามันขึ้นชื่อแบบการเดิมพันเงี้ยแม่งมันก็ต้องมีความเสี่ยงป่ะ ก็หมดไปประมาณสองหมื่นห้าประมาณสองหมื่น สองหมื่นเกือบสองหมื่นห้า แม่งคือมึงต้องเรียงกันไงประเด็นอะ สี่ตาสุดท้ายจัดมา ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็จบ อ่ะ ก็ ก็นะก็อย่างว่าแหละเดี๋ยวขอเล่นอีกเกมหนึ่งถ้าอีกเกมนี้คือคือมัน คือมันเสียก็ก็ต้องก็คงต้องหยุดเพียงแค่นี้แหละเพื่อนคือถ้าฝืนต่อวันนี้ถ้ากูฝืนต่อเล่นอีกก็คงจะหมดตัวจริงๆอ่ะอะ
気持ちいいな。
ยังไงก็
いい温泉だね。
งบนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเกมต่อไปเดี๋ยวเล่นสักสองแสนสอง สองแสนสองเอางบนี้แหละอ่ะเพื่อนๆงบนี้แหละ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องไหวมะเขือม่วงกับช่องไม่ไหวบอกไหว Channel ด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
気持ちいいな。